สวัสดีครับ ช่างมืดครับผม มื้อนี้สิพามาเทสงาน ตัวนี้ว่าสิเฮ็ดใช้เอง คันมีคนซื้อก็สิขาย ขายบ่แพงครับ ตัวนี้งานก็ยังบ่ค่อยละเอียดปานใดครับผม เป็นกำคอครับ ไกนี่เป็นไกเหล็กนะครับ ผมพับเอง นี่เป็นพับ ไกพับเองครับผม พับมือเองครับ ปีกก็สิเป็นโรลเลอร์ครับ โรลเลอร์นี่ก็เฮ็ดเองครับ โรลเลอร์เป็นลูกปืนครับผม ลูกปืนข้างละ3ลูกครับ ลื่นครับผม รางยาวก็อยู่ประ รางยาว 110ครับผม รางยาว110เป็นรางหยังก่อน รางไม้สัก โอ้ย หาเนี่ย แล้วก็ท้ายไม้ขี้เหล็ก มันก็สิเบิ่ง
ถ่ายเต็มๆ
ถ่ายเต็มๆดอกนี่ เบิ่งนี่ลายก็ประมาณนี้ล่ะครับผม มันก็สิบ่ค่อยเนียนปานใด คือว่า อันนี้ผมก็ว่าผมสิเฮ็ดไว้ใช้เอง
สนใจเก็บรายละเอียดอีก
ถ้ามีผู้ใดซื้อผมก็สิเก็บรายละเอียดให้หลายกว่านี้เนาะ อันนี้ผมสิให้แม่บ้านเทสอย่างนี้ให้เบิ่งเด้อบัดนี้ สิให้ยิงให้เบิ่ง นี่เด้อขวด สีม่วงๆ เดี๋ยวผมสิโยนไปพุ่น นี่เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งทรงนี่ นี่ทรงกำคอ นี่เบิ่งประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวผมสิโยนขวดไปก่อน ขวดไปพุ่นเด้อ ผมโยนไปพุ่น แม่งไกลแต่บัดนี้ ยิงถืกบ่นั่น เดี๋ยวผมสิขึ้นยางให้เพิ่นก่อน มาบัดนี้ มาให้แม่บ้านยิงบัดนี้
ไปล่ะ
พุ่น
ไปยิงเฮา อันนี้
ยิง จังสิบอกเร่ง นี่ก็บ่เห็นขวด ฟังเสียง คือสิถืกอยู่ครับ ผมว่าน่าจะถืกอยู่นะ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานก่อน ถืกอยู่ครับผม แม่นอยู่ครับ ถืกอยู่ ถืกอยู่ กำลังจะได้ไปยิงเป็นคู่แล้วปลา ต้นไม้พุ้นละต้น
<laughs> ขึ้นบ่ได้เด้อต้นไม้
นี่ครับ เอากลางได้นี่ สนใจกะทักมาครับผม บ่แพงครับ ตัวนี้บ่แพง ถ้าสนใจกะทักมา กระบอกนี้ผมว่า ผมเฮ็ดไปใช้เอง มันบ่ยาวนะครับ บ่แพงดอก สั้นๆ รวมแล้วกะ อันนี้รวมแล้วประมาณเมตร 50 ประมาณนี้ ก็ฝากไว้นะครับผม ช่างมืดครับผม ขอบคุณครับ